สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้เฮาสิพาอั่นไปเอาเลขเด้อนำอาจารย์แม่นะครับ แต่ว่าตอนนี้เฮาก็มาหาเบิ่งโชคเบิ่งลาภเบิ่งอ่าพระก่อนครับ อยู่ศาลปู่ซ้อเด้อศาลปู่ซ้อบ้านเฮานี่แหละครับ โอเคครับ ตามไปแล้วกัน ตามไปเบิ่งแล้วกันนะครับผมคือตอนนี้เฮาผมมาในศาลปู่แล้วครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เจ้าเว้าบ่ถือเนาะเพื่อนมันอยู่ใกล้ๆกันนี่นะ
เรือยังเขายังไม่ได้ไปขายคุณ
อยู่กลางโรงเรียน ลูกเท่าสมบัติกันนะ
มือเฮามาเฮาเฮา
หน้าตาเป็นยังไง
ก็
ลูกค้าเฮาอยู่บ้านเพียง
น้อยๆคนน้อยๆดอก
ของดีครับมื้อนี้เฮามาหาของดี
ไปบาท
เพื่อที่เสี่ยงโชคครับ
มันเล่นของพลังติ
เล่นกันนะเล่นเดี๋ยว
อย่างของทรงพลัง
พาแถวบ้านนี้เหรอ
โรงเรียนไงจักปีล่ะ
หากระติด
มันเล่นภาพบ่เล่นภาพบ่
ขายได้ได้
คนเล่นภาพบ่ค่อยเล่นแนวนี้นะบ่ค่อย
อันเคียวหมูตันน่ะไปให้เลขได้บ่นี่ครับ
เขี้ยวหมูตันเนี่ยเขี้ยวเสือนั่น
โอ้ย
เคียวเสียอ่ะเอ้ยเคียวเคียวเสีย
เออ
ทำเลขได้ไหม
ทำเลขได้ไงอ่ะต้องกองสลากดิทำเลข
เอาไป แล้วไม่ไม่คือไปรูปแป้งรูปอะไรเนี่ยผมไปขอเลขได้เปล่าทำอ่ะเออ
เป็นรอกดครับมันแห้งครับ ไม่ซื้อก็
นี่มีมีแต่อาจารย์ใหญ่ๆนั่นเลยครับเนี่ย
ลงทุนถึงจะเป็นกำไร
สวัสดีครับพี่ โอ้โห พี่ชายผมครับ
นี่ครับ
โอ้โหมาตั้งแผงครับวันนี้
วันนี้มาธุระครับผม
เหรอโอ้
วันนี้ซึมมา
ซิมมาใช่ไหมโอ้โห
ใช่ครับ
นี่ของดีนายกวางครับ
ตัวเก่า
อืม
ชมเลยพี่
สวัสดีครับ
ตกขมะตกขมะ
อันอันนี้อาจารย์ผมนะครับ อาจารย์รวยนะครับ
โอ้ โอ้ยช่องไหน
ฮะ
ช่องไหน
อ๋อช่อง
ช่องไหนช่องไหนโอ้โอ้โอ้ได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 ้
YouTube ครับขออนุญาตถ่ายรูปนะครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับ อย่าว่าอะไรผมนะครับ
ได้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 โอ้
นายนะอาจารย์ผมออกเสียงหน่อยอาจารย์
อ่า
ไหนไหนของอาจารย์ครับ
นี่นี่นี่
อ่าพระองค์ไหนที่ไปไปขอเรียกขอหวยได้เหรียญยังไงครับ
ได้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 มาขอน้ำอาจารย์ก็ได้เลขนั่น
อ๋อ
อาจารย์จะเรียนจบอยู่คือกัน เออ เอาตัวไหนอาจารย์นี่
เอาตัวที่จะถูกเนี่ยงวดงวดที่สิบหกเนี่ยครับ
เออ ถูกกะมาบางยาก็ให้บ่ผิดได้ล่ะ
เอาตัวไหนมาเบิ่งเนี่ย
อ่ามี
ผมว่าโอ้ได้พ่ออาจารย์ไงครับอาจารย์เลขครับมาจากกล่องสลากแล้วนี่
แม่นเมื่อต้องยาให้เจ็ดศูนย์ตัวเดียว
นี่นะครับเดี๋ยวมึงดู
ถ้าบ่ถือกระตัวไผตัวมันเด้อ
โอ้นี่ครับนี่
บอกไว้ก่อนเด้ออ่าคันถือละ
พี่น้องเอ้ยได้เลขอีหลีครับนี่
เออไม่ว่ากัน
ได้เลขอีหลีครับนี่มาอ่านแผงพระเนี่ยมาหาอาจารย์รวยได้เลขอีหลี
อืม
โอ
อืม
้
วางยาเจ็ดศูนย์เจ็ดสอง
บ่
อืมวางยาให้เจ็ดศูนย์เจ็ดสอง
โอ้เริ่มมาดีป๋าสวัสดีครับป๋าเดี๋ยวครับ อ่า พี่ใหญ่ครับดีครับพี่ดีครับโอ้ยพี่ใหญ่ อ่าครูหวานดีครับครูหวานดีครับครับอ๋อหวานเจี๊ยบนะครูหวานเนี่ย โอ้
มีอีกว่าดี
บังเม็ดพร้อมวะ
แกเสียกันห้อนระบาดกูว่าหนาวระบาด
นี่ครับบริเวณศาลปูเด้อครับบริเวณศาลปูอ่ามาได้เลขแล้วครับ สมใจละหมองหนึ่งครับ ต่อไปก็จะไปหาอาจารย์แม่แหละนะครับ นะครับ ผมก็เกิดอยู่นี่ครับแต่น้อยครับศักดิ์สิทธิ์เด้อปู่นี่คือบริเวณนะครับ ของศาลปู่เด้อพี่น้องเลยนี่สาธุสาธุสาธุนะครับอ่า อันนี้อาจารย์เพิ่นชักอาวุธแล้วครับเพิ่นสิเริ่มซ่องพระแล้วครับนี่ก่อนที่ซ่องพระก็เบิ่งซ่องนาฬิกาก่อนครับ
เรื่องรุ่นต้องห่วง
อืม
ก็ได้ร้อยหนึง
หืม
อ่าอันนี้การต่อรองแล้วนะครับ ต่อรองแล้วครับ
ตอนนี้เราสลักไปก่อน
อ่า
บอตาสายตาสาย
จะขายบ่
เออ
โม่เล่นเด้ขายเด้
โอ้ยโอ้โห
ก็มาสื่อโพดดาเด้
เออ
โคตรได้โคตรได้ออกอากาศเลยมา
เสียหมา
ไปไหมสองเดือนเลยบ่คนรวย
ใส่พี่จัง
โอ้ยพอดีเลยหวาน
ใส่ตัวรองนายกผ้าใส่อยู่หลายเรียน
อ่า สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อ่า ตอนนี้ผมมาหาอาจารย์แม่เลยเด้อนะครับ หาอาจารย์แม่แล้วมาถามอาจารย์แม่ไหมครับ เรียกแล้วเขาอยู่ แม่เขียนให้สดๆเลยครับมึงเด้อพี่น้องนี่อาจารย์แม่ เขียนให้ว่ามันเลขตัวเก่าอาจารย์แม่ โอ้อืมเจ็ดหนึ่งเจ็ดแปดเจ็ดเก้าอาจารย์แม่ว่าเขียนให้เลยนี่สองหนึ่งสองแปดสองเก้าโอ้นี่ว่าแม่เด็ดเล่นมาตัวนี้บ่ครับ
รวยรวย
รวยๆเลยอาจารย์แม่ไปรวยๆเลย เอามันหมานสุกๆเด้อพี่น้องเอ้ยมันหมานสุกๆครับ อ่าสวัสดีครับอ้วนหนองแล้งบ่าวบึงกาฬเด้อนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านอ่าที่ติดตามรับชมนะครับ เด้อขอให้มีโชคมีลาภนะครับ เด้อนะครับ มันๆนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์กันทุกคนนะครับ เด้อขอบคุณครับ